สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงโมสาวลาวเช่นเก่าเช่นเดิม เพิ่มเติมความอ้วนมาหน่อยหนึ่ง <laughs> กินโคนมาหน่อย อันนั้นก็ฮ้อง ทุกคน มื้อนี้เฮาก็อยู่นาคือเก่าจ้า มื้อนี้เฮาก็จะมาทำอบเป็ดกันค่ะ ฉลองปีใหม่คือเก่า เบิ่งแต่อันนี้ข่อยทุกคน เฮาก็เอาอุปกรณ์ใส่ <laughs> อุปกรณ์เครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงเฮาก็จะมี ไม่มีข่า แต่เราก็ยังมีขิง คั่วให้มันหอมๆ หอม อื้อหือ มากเลย เอาบักน้อยๆ มาหยัง บ่ฮู้ ไปละ หลังจากมันหอม เฮาก็จะเอาอันนี้ก็คือเป็ดครับ เป็ดกาบๆ ครับ โอ้ หอมเลยทุกคน ป๊า ขานี่แหม โอ้ย ฮ้อน ก็จะปรุงรสดีค่ะ อ้าว ใส่หลายแซ่บหลาย ได้แล้ว ใส่ส่ำนี่แหละ แป้งนัว บักใหญ่ๆ เลย แป้งนัวนี่ก็ได้ ปรุงตามใจมักจ้า จอดจ้า มากีดหอ เต็มเลย นี่น่ะ จอกอวมผ้าจอกปุ่นเด็กอะ อวมผ้าจอกเลย อยู่ต้นจะไหนเตี้ยเนี่ย มากกับตัวแต่เสียง อันนี้เขาก็จะใส่น้ำหน่อยนึง ตามใจมัก ใส่หลายก็ใส่หลาย ใส่หน่อยก็ใส่หน่อย ผู้ข้างหลังก็มันแท้มันว่า ขยันมากจ้ะ เอาไว้นี่แหละ สะสายสิทุกคน เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ในตัวเมือง อยู่ในบ้านนอก บ้านนอก อันนี้ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ หม้อก็จะดำๆ หน่อยนึงแด่ ก็จังซี้แหละทุกคน อันนั้นก็หัวเป็ด อันนั้นก็ขาเป็ด
อันนี้
ทุกคน เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ อบเป็ด แล้วก็เลือดเป็ด แล้วก็ยำผัก มาเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวนำกัน
อายจ้ะ
มาจ้าทุกคน มากินข้าวนำกัน ผู้ใดก็อายก็ บ่อายค่อยให้อยากไปใกล้ไกลก็ เดี๋ยวค่อยไปกิน มากินข้าว
นี่เราหาข้าวกัน
สวยไหมคะ เป็นแบบคนกิน อ้าว บ่เห็นข้อย สวัสดีสัญญาคนเก่า จับท้อง ບັນຍາກາດການກິນເຂົ້າຢູ່ທົ່ງນາທຸກຄົນ ບັນຍາກາດດີມາກ. ແດດມັນຊິຕົກແລ້ວ ແດດໄມ່ຄ່ອຍຈະເຫັນເທົ່າໄຫຼ. ສຳພາດບັກນ້ອຍໆນີ້ແຫຼະ ແຊບບໍ່?
ແຊບ
ແຊບເອີ ຊິເດີແມ່. <laughs> ສຳພາດເສື້ອເຫຼືອງ <laughs> ກ້າກິນຢູ່ ແຊບບໍ່? ບໍ່ຕອບ ຄຸຍອັນນີ້ນະ. <laughs> ສັ່ນລະບັດນີ້. ມາເດີທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຊິໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ.